เฮ้ย ได้ใบขับขี่แล้ว โอ้ย ตื่นเต้นว่าซั่น
ณ สำนักงานขนส่งทางบก นายดมชายหนุ่มวัย 20 ปี มาติดต่อขอทำใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ เขารู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่ได้รับใบอนุญาตขับขี่เป็นครั้งแรก หลังจากได้รับใบขับขี่ นายดมก็ขับรถคู่ใจกลับบ้านด้วยความมั่นใจ ในขณะที่การจราจรมีรถเยอะมากบนท้องถนน แต่เขากลับขับรถเร็วเกินไป
วู้ฮู้ ม่วนแท้วะ อู้ ซิ่งปาดซ้าย แซงขวาปาดซ้ายไปเลยจ้า อุ้ย
ตกค่ำ นายดมออกไปเที่ยว และได้พบกับนายโอมชายหนุ่มวัย 30 ปี ไอ้หนุ่มมาดเซอร์นักเลงหัวไม้แห่งหมู่บ้านเขาอีโหนกะโนน ทั้งสองทักทายกันก่อนที่นายดมจะท้าทายแข่งรถด้วยความคึกคะนอง
เฮ้ย โอมเพื่อนรัก เฮามีใบขับขี่ใหม่แล้วเด้ เฮามีละไป มาทดลองฝีมือกันแหน่นาเสี่ยว แข่งรถกันบ่เฮา
เฮ้ย สิมาท้าเฮาจั่งใด เฮานักเลงยอดชายจากหมู่บ้านเขากะโนย จัดไปตั๋วเพื่อนรัก เอ้ย เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ทั้งคู่ขับรถด้วยความเร็วสูง สวนทางกับความปลอดภัยบนท้องถนน ในขณะที่การจราจรแน่นมาก เฮ้ย ไอ้ดมเพื่อนรัก เอ้ย มาลองแข่งกันเบิ่งติล่ะ ผู้ใดสิชนะ ถ้าผู้ใดชนะได้น้องกิ๊บไปครองเลย เอ้ย
จัดไปเลยเพื่อนโอม
ด้วยความเร็วที่ไม่ควรเกิดขึ้น รถของทั้งสองเสียหลักและพลิกคว่ำกลางถนน การจราจรหยุดชะงักทันที เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ แต่ทุกอย่างมันสายเกินไป เสียงแตรรถที่ดังขึ้นปลุกนายดมให้ตื่นจากฝันร้าย นายดมได้เผลอหลับไป หลังจากขึ้นรถ หลังจากได้ทำใบขับขี่เสร็จ เขานั่งอยู่ในรถ รู้สึกโล่งอกอย่างที่สุด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความฝัน แต่เขารู้สึกว่าไม่ควรขับรถอย่างคึกคะนองอีกต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรขับรถอย่างมีสติ ไม่คึกคะนอง คำนึงถึงเพื่อนร่วมทาง อาจจะมีการสูญเสียเงินทองหรือชีวิตทรัพย์สินก็เป็นได้